อ่าสวัสดีแม่แม่สวัสดีครับสวัสดีเข้ามาแล้ว กดไลค์กดแชร์ วันนี้ครับ ฟังดีๆแม่แม่ทุกคนสวัสดีครับสวัสดียินดีต้อนรับสู่เพจไม่นะเข้ามาแล้วฝากกดไลค์ฝากกดแชร์ด้วยฝากกดไลค์ฝากกดแชร์ด้วย วันนี้เข้ามาแล้วกดไลค์กดแชร์ให้ด้วยแม่แม่กดไลค์กดแชร์ให้ด้วย กดไลค์กดแชร์ให้ด้วยหกสิบแปดคนดูเข้ามาแล้วกดไลค์กดแชร์ให้ด้วยครับ ตอนนี้หกสิบแปดคนดูแล้วนะใครกดแชร์แล้วใครกดไลค์แล้วกดหนึ่งขึ้นมาแล้วผมบอกแล้วความปังมันอยู่ในไลค์นะครับถ้า <coughs> ดูไลค์ไม่จบก็ อดเพราะว่างวดที่แล้วมีพี่คนหนึ่งมีแม่คนหนึ่งบอกว่า ฝันเห็นงูใหญ่นะครับฝันเขาบอกว่าฝันเห็นงูใหญ่ ตัวใหญ่มากเลยตีเลขให้หน่อยกำลังจะลงไลฟ์แล้วไลฟ์ในรถด้วยผมก็เลยบอกว่าถ้าฝันเห็นงูยังไงก็ต้องมีเก้าฝันเห็นงูใหญ่ ยังไงก็ต้องมีเก้าแล้วผมบอกว่าซื้อเก้าห้าถึงเก้าแปดเรียงมาเลยเก้าห้า เก้าหก เก้าเจ็ด เก้าแปด วันนั้นถ้าใครดูไลฟ์ยังไงก็ได้แล้ววันนั้นถ้าใครดูไลฟ์ยังไงก็ต้องได้เลขย้อนเพราะว่าสองหนึ่งมันย้อนจริงๆมันย้อนจริงๆครับหลักฐานคือมีครบหมดวันนั้น มันย้อนจริงๆครับเลขสองหนึ่งมันมันย้อนมันมาออกวันจันทร์เราให้วันศุกร์เลขออกเก้าเก้าเก้าเจ็ดเก้าแต่สองหนึ่งมาออกเมื่อวันจันทร์ วันนี้ดูให้จบมันจะย้อนอีกหรือเปล่าผมก็ไม่รู้เพราะว่าลาวพัฒนามันชอบย้อนมันชอบเอาเลขตัวอัดมาออกรอบที่แล้วมันออกจริงๆสองหนึ่งครับ วันนี้มันจะออกตัวไหนเข้ามาแล้วทำกรรมกติกาก่อนนะครับกดไลค์กดแชร์หนึ่งแชร์สองแชร์ฝากแชร์เพื่อเป็นหนึ่งแชร์สองแชร์ฝากแชร์เพื่อเป็นสะพานบุญแล้วก็ฝากด้วยนะครับไม่มีไม่มีปักลิงก์เว็บพนันนะครับ ไม่มีปักลิงก์เว็บพนันใดๆทั้งสิ้นนะครับ ระวังโจรระวังมิจฉาชีพด้วยนะครับโจรมิจฉาชีพเยอะนะครับไม่ปัก ไม่ปักเว็บพนันใดๆทั้งสิ้นไม่รับผิดชอบนะครับนี่รอบที่แล้วไลฟ์ในรถก็คนดูเจ็ดร้อยก็ลาวพัฒนาก็ฟันเก้าแล้วก็มีคนหนึ่งมีพี่มีแม่คนหนึ่งพี่คนหนึ่งถามว่า ถ้าลาวฝันเห็นงูใหญ่ผมบอกถ้างูใหญ่มันต้องเป็นเก้า แต่ผมเน้นให้ไปเก้าเจ็ดกับเก้าแปดมันออกเก้าหกแต่ผมว่าให้ซื้อตั้งแต่เก้าห้าถึงเก้าแปดก็มาจริงๆแล้วเลขก็ย้อนครับมันย้อนมันย้อนอีหลีมันมักย้อน ลาวพัฒนาเนี่ยมันมักย้อน บ่ฮู้มันเป็นอย่างมักย้อน ลาวพัฒนามันย้อนครับ มันเอาเลขตัวหัดงวดของวันจันทร์มาออก บ่แม่นของวันศุกร์ครับ เราให้วันศุกร์ตัวหัดสองหนึ่ง ลาวพัฒนาเขามาออกวันจันทร์เลยครับ วันนี้นะระวัง มันจะย้อนเราอีกหรือเปล่า อันนี้อันนี้ผมไม่รู้เหมือนกันนะครับว่ามันจะย้อนหรือเปล่าแต่มันชอบย้อนบางทีมันก็ย้อนสามตัวนะครับบางทีมันก็ย้อนสองตัวแต่ส่วนใหญ่มันจะย้อนตัวอัดแต่บางคน อันนี้ไม่ได้ว่าอย่างนี้บางคนน่ะจน แล้วยังทำตัวแบบน่าเกลียดอีกนะครับเพราะอยากว่านี่มันมีอยู่แล้วในสังคมนี้บางแต่บางคนจนแล้วเจียมตัว คือสู้ชีวิตครับจนประสบความสำเร็จ ผมเคยเล่าประวัติให้แม่ฟังไปแล้วหรือว่าผมก็ไม่ได้ผมก็ผมก็ไม่ได้เกิดมาจาก วงผมก็ไม่ได้เกิดอยู่เป็นคนรวยนะครับแต่ว่าดวงคนเฮานะ มันบ่ฮู้ดอกอันนี้เว้าอีหลีว่าไผสิฮู้ว่าเจ้าของนะ มันไม่รู้ว่าอนาคตของตัวเองจะเป็นยังไงหรอกอันนี้พูดจริงๆผมเรียนจบปริญญาตรี คณะวิศวกรรมอุตวิศวะวิศวกรรมอุตสาหการนะผมยังไม่ได้ใช้ยังไม่ได้เอาไปใช้ทำงานในที่ตรงสายเลยเพราะดวงผมมาทางนี้แล้วผมก็ไม่ได้คิดคือกันว่าดวงผมมันสิมาทางนี้แล้วมันก็มาอีหลีเห็นบ่ แล้วผมว่าเลยผมถ้าใครตามผมมาตั้งแต่แรกๆผมจะพูดตลอดว่า ผมไม่ใช่เป็นเป็นคนรวยผมก็สู้ชีวิตมาตลอดนะครับบ่แม่นคนร่ำคนรวยเด้ผมไปโลกระเหินอยู่กรุงเทพหนุน แม่นว่าบ่อายเลยผมไปโลกระเหินอยู่ในกรุงเทพเอากดไลค์กดแชร์ครับ แม่แม่ใครไม่เข้ามาใครยังใครยังไม่กดไลค์กดแชร์รีบกดไลค์รีบกดแชร์ด่วน เมื่อนี้คนเบิ้งน้อยแท้วะไปใส่กันเบิ่นนี่บ่แม่นมันปิดกั้นอีกแล้วติ ถ้าผมเคยพูดผมไม่อายเลยเมื่อก่อนว่าผมทำงานอะไรอ่ะ แต่ผมบอกเลยว่าทุกอาชีพนะมันเป็นงานสุจริตอยู่แล้วครับ เราแค่ไม่เราไม่ได้สร้างความเดือดร้อน ให้ใครครับเราไม่ต้องไปสนขี้ปากคำคนเพราะเราหาเราหาใช้เราไม่ได้ไปเราไม่ได้ไปเอาเงินเราไม่ได้ไปเบียดเบียนคนอื่นไปฆ่าคนอื่นไปปล้นไปอะไรมาผมบอกเลยเพราะฉะนั้นไม่ต้องอายทุกอาชีพมันมีคุณค่าของมัน ผมก็ผ่านมาแล้ว เพราะเมื่อก่อนผมผมก็ไม่แม่นคนรวยผมบอกผมว่าเลยถ้าใครตามผมมาตั้งแต่แรกนะ อยากรู้ว่าประวัติผมนะผมไปล้างจานอยู่ริมฟุตบาทอยู่กรุงเทพนุ่น ค่าแรงก็ไม่ให้ <laughs> ตอนนี้ ไม่ไปแล้วพี่เราอ่ะแม่แม่ห้ามแล้วครับว่าเลิกไป ไม่ให้ไปลาวอ่ะแม่ห้ามเลยปกติผมว่าจะไปวันที่หนึ่งแล้วผมสิกลับวันที่เจ็ด ผมว่าไปครับว่าไปเพราะว่ามันมีเหตุผลของผมแล้วที่ผมว่าอยากไป แม่ห้ามเลยว่าไม่ต้องไปลาวแล้วแม่ดีใจมากเลยว่าผมไม่ไปลาว คนลาวว่าจริงใจ <laughs> มีครับจริงใจแต่ว่าแต่ผมเจอแต่คนว่าจริงใจเจอคนแต่มาหลอกผมนะ เออเจอคนแบบเด็กน้อยแต่ตามภาษาเด็กน้อยแหละเพราะว่า ผมเป็นคนที่เมื่อก่อนตอนอยู่ไทยอ่ะผมจะเป็นคนที่ไม่ไม่คบรุ่นเด็กไม่คบไม่ผมเคยเล่าให้ฟังแล้วไม่คบเด็กไม่คบ คนที่อายุน้อยกว่าถ้าคบก็จะคบตอนนี้สามสามยี่สิบเจ็ดได้ยี่สิบเจ็ดยี่สิบแปดยี่สิบเก้าสามสิบแต่ถ้ารุ่นเดียวกันหรือมากกว่านั้นคือโอเคเลยแต่ผมไปลาวนี่ผมไปผมไป ผมไปคบผมก็บ่ฮู้ว่าผมเป็นอย่างดวงนะสิมันเป็นดวงอ่ะล่ะตั้งแต่ที่ว่าเกิดเหตุการณ์ปีที่แล้วล่ะดวงมันไปไหมมันไปดวงมันไปของมันจังซี่เอาดีๆนั้นมานี่เลยเจอ้ำอกหัก ผมว่าแล้วเป็นนั่นล่ะพี่ผมพูดจริงนะเราเป็นลูกหลานพญานาคนะ เราเขาให้เรามีความรักนะแต่เขาจะไม่ให้เรามีถาวรอันนี้ผมพูดเลย ผมไปนะ ผมไปหาถึงบ้านนะพี่อยู่พงสาลีหนุนผมไปผมไปหาถึงบ้านกันดารมากเลยแล้วโอ้ผมไปผมบอกแล้วถ้าผมแบบรู้สึกดีผมไปนะแต่สุดท้ายผมไม่ไปไม่ผมไม่เจอผมไปเจอพ่อกับแม่เขา เรือนแทบจะไม่มีที่จะอยู่ครับอันนี้ไม่ได้ว่ามาไม่ไม่ได้มาขายหน้าเขาไม่ไม่ได้มาขายเขานะ เป็นเรือนแบบไม้ไผ่นะ ไม่อยากให้ดูดีกว่าเดี๋ยวหาว่าเป็นขายเขาไม่บ่มีอย่างเลยแต่คืองงว่า น่าจะเอาแบบว่าเงินที่เราให้ไปนะให้กินให้ไส้นะ เอาไปเฮ็ดเรือนให้มันเลี้ยวก็บ่เฮ็ดเด็กน้อยครับยี่สิบปี จริงคนผมคบคนลาวนะคนหนึ่งอ่ะยี่สิบสามผมก็ไปบ้านอันนี้อยู่หลวงพระบางหลวงพระบางนี่ก็คือ อันนี้ก็หลายใจหลวงพระบางนี่หลายใจแห่ง <laughs> แล้วพงสาลีนี่บ่เป็นตาเลยอันนี้ใครเป็นคนลาวนะผมพูดเลยนะจริงพลถามว่ามีคนดีไม่มีครับน้องที่ว่ารู้จักกันอยู่พงสาลีดีๆก็มีเพราะว่าผมไปพักบ้านพักบ้านน้องคนนี้ล่ะรัฐบาลงวดนี้ <coughs> ย้ำนะ เลขเก้าน่าจะมานะครับ เสียดายไม่เปิดสาธารณะเห็นไหมบอกเลี้ยวบอกเลี้ยวเอาว่ายี่สิบบาท <laughs> เอาว่าร้อยหนึ่ง ใจดีร้อยหนึ่งร้อยหนึ่งพลทหาร เพราะว่าคนนี้เขาเคยถูกเลขกับผมหลายรอบแล้วที่ว่า ผมจื้อได้ผมจำได้ที่แตกสามตัวห้าแปดเจ็ดหรืออะไรนี่แหละผมเห็นเขามาคอมเมนต์อยู่เอาบ่ร้อยหนึ่ง <laughs> มันมาเด้อทุกคนวันนี้นะครับส่วนรัฐบาลงวดนี้นะครับผมคิดว่าเก้าจะกลับมาถ้าเก้ามาแล้วไปหาซื้อลอตเตอรี่หนึ่งเก้าเก้าหนึ่งแล้วก็ศูนย์ หนึ่งเก้าเก้าหนึ่งนะครับแล้วก็เก้าศูนย์ศูนย์เก้า นะครับแล้วก็ ศูนย์น่ากลัวผมบอกเลยสำหรับเลขลอตเตอรี่สำหรับรัฐบาลงวดนี้นะครับ ถ้าศูนย์มาไปซื้อลอตเตอรี่ที่ผมชอบก็จะมีศูนย์ ห้า ห้า ศูนย์ ศูนย์ เจ็ดแล้วก็เจ็ดศูนย์ สวัสดีครับขนมไทยนะครับก็ งวดที่ผ่านมาก็ให้ หนึ่ง เก้ามันออกหนึ่งหกก็อ่ะงวดนี้ขนมไทยนะครับก็ ยังออกวันพฤหัสกำลังวันจะมีหนึ่งมีสี่มีเจ็ดนะครับ ออกวันที่สิบหกพฤษภาขนมไทยนะครับวันที่สิบหกพฤษภานะครับ เลขนะครับ ผมคิดว่า น่าจะมีเก้า เก้าน่าจะกลับมาถ้าเก้ามาล่ะครับเลขที่ผมชอบจะมีเก้าหนึ่งหนึ่งเก้าคือตามมายังไม่ออกจากยาแล้วอีกตัวหนึ่งก็คือเก้าศูนย์ศูนย์เก้านะครับ แล้วก็เก้าเจ็ดนี่ออกบ่อยแหงติดไว้นำคันศูนย์มางวดนี้ศูนย์อันตรายขอให้ออกศูนย์ห้ากับเจ็ดศูนย์ศูนย์เจ็ดโชคดีเด้อมัน